สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธ์สามีมาเล่าความฝันสู่ฟังนะครับฝันดี ฝันว่าบ้านเขาเจ้าเป็นงานนะครับว่ามีพระสึกเข้าไปบ้านเพิ่นนะครับ เป็นเลขตัวใดมักตัวใดเฮาไปติดตามกันด่วนเลยครับสำหรับแนวทาง บุญบ้านนะครับ ของเขาเจ้าเป็นตัวใดไปติดตามรับชมเลยครับเอาได้อีหลอกมาใส่แม่อืมแม่เราได้อีหลอกหลายๆครับ
เรื่องมาว่าน
อืมเป็นโคกบ้านเฮานี่ใช่ไหม
ตรงแดงนี่ละ
โคกบ้านเฮานะครับโอ้ลำมาใหญ่นะครับลำน้อย
โอ้โหสัมผัสยายโหลดได้เด็กเขา
ๆเออได้ปอกได้ครับนะต้องปอกก้อนเนี่ยว่าบ่ปอกมันมัน มันแข็งเออปอก ต้องปอกไอ้เปลือกออกก่อนนะแม่นะ
ก็ไปลวก
อืม ปอกแล้วลวกนะครับเพิ่นว่า
ลวกแล้วก็ล้างเก็บ
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้
ได้ได้กินโดนมาแม่
อยากทำอะไรจังเอามาแกง
อืมนะครับเคล็ดลับการเก็บวิหลอกเด้อพี่น้องได้กินโดนเคยได้ยินว่าอีพอเราฝันอยู่ไหม
เห็นกับพระสิกไหมโหมาเขาเฮียนไม่ใช่บูนี่ล่ะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นสี่แปด
เป็นพระสึกใหม่
เออสิกแล้วเป็นโยมแล้ว
อืม
บัดแต่ว่าพระอีหลีนี่บ่ทันสิกบัดนี้
เออเออตัวพระดีท่านสิ
บ่สิกเลยถามหาชื่อว่าจั่งใดชื่อว่าเปรมเลขที่บ่มีแปดสิเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าเรือนแม่ยายบูมันแม่นสี่แปดเด้ว่าซั่น
ผู้เพิ่นเป็นพระเนี่ยเพิ่นชื่อหยังก่แม่
ชื่อว่าเปรม
ชื่อว่าเปรมอืมเพิ่นมาเข้าเฮียนนั่นแม่บู
เออย่างเข้าไปหั่นว่าแม่นพระแม่นโยมซั่นสิกแล้วติบ่แล้วซั่นแต่เก่าก็บุญเบิกบานแล้วนะพระบวชใหม่เพิ่นสึก
ชื่อเปรมบ้านเลขที่แม่บูสี่สิบแปดหมู่หนึ่งเนาะแม่เนาะผู้เจ้าของอัน
ของบ้านเพิ่น
เจ้าของบ้านเพิ่นบ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่งแต่ว่าพระผู้เพิ่นในฝันนี่
เป็นโยม
เป็นโยมชื่อเปรมพอเราเลยว่าบ่แม่นแปดบ่ซั่นแต่ว่าที่เรื่องจริงนี่เดี๋ยวนี้พระบ่ทันได้สึกนะครับ เป็นพระบวชใหม่บวชอันงานประเพณีนี่บ่แม่
บวชบุญบั้งไฟว่าหั่น
บวชบุญบั้งไฟเฮานี่เนาะ ไม่ตีได้ก็สิบ่ตีอัน สี่แปด บ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่ง อืม หมู่หนึ่งนะครับ บ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่ง ผู้ ที่เขาเห็นแม่บูนี่ชื่อเปรมเพิ่นว่าตีแปด มันว่าแปดสี่แปดนี่บ่แม่นได้สามตัว
จัก
แปดสี่แปดนี่แหล้วเนาะ
สิแม่นอิหยังแหล้ว เพิ่นเว้าให้ฟังส่ำนั้น
อืมแม่แม่ว่าสิเล่นตัวใดบัดเนี่ย
ว่าสิลองเบิ่งตัวนี้ล่ะ
ตัวสี่แปดนี่ใช่ไหม
อืม
อืม เอานะครับพี่น้อง เลขว่าหลายตัวนะครับเลขพอไส้นะครับ ว่าเราความฝันสุเมียฟังนะครับว่า ฝันเห็นใน พระเปรมนะครับแต่ว่าในความฝันเนี่ยเป็นโยมนะครับ มาเขาเฮี้ยนแม่บูนะครับ เฮี้ยนแม่บูเนี่ยบ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่งนะครับ
เป็นพี่น้องเพิ่นหลานเพิ่น
อืมเป็นพี่น้องเพิ่นหลานเพิ่นนะครับเพิ่นว่า หมอรวยก็เลยตีให้เพิ่มมาว่าเป็นแปดสี่แปดนะครับ เพราะว่าเปรมเพิ่นว่าเปรมเป็นแปดคือกันนะครับ แต่ว่าเลขที่ในสี่แปดหมู่หนึ่งนะครับเป็น แนวทางความฝันของพอไส้นะครับแม่พันธุ์เรามาเล่าสู่ฟังนะครับ พอไส้แล้วก็เป็นคนที่มักจะฝันแม่นนะครับ เลยลองออกมาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับหามักนำนะครับเป็นเลขหางเดียวเด้อพี่น้อง เลขซื้อง่ายนะครับเลขตัวนี้นะครับเลข หางเดียว เห็นหน้าไอ้พระนี่เพิ่นทันได้สึกนะครับ ผู้พระนี่เพิ่นชื่อเปรมเพิ่นทันได้สึกอยู่ แต่ว่าในความฝันในย่างเขาเฮียนแม่บู เฮียนแม่บูนี่บ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่ง
เป็นโยม
นะครับเป็นโยม หมอรวยก็ตัดให้แปดสี่สี่แปดเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าสามตัวนี้แปดสี่แปดนะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ความฝันของพ่อไส้ ถ้ามักจะฝันแม่นอยู่เด้อพ่อไส้นะ นะครับ
พอจะสองตัวเลยนะ
อ่าเดี๋ยว
ฮะ
วรอดนะครับ
เขาว่ากินน่ะติ
กินแล้ว
เออพอดีไปกินกับปันขิงข่อย
อืม เมียแล้วก็ปอกอีหลอก
ภาพคือใส่สัตว์เดียวแต่
อืมได้เฮ็ดบ่แม่
บ่
บ่ได้เฮ็ดน้องมื้อนี้เนาะบ่ได้หลอก
มื้อนี้บ่มีเห็ด
อืม อืม ปอกเลยเป็นสิเด้อพี่น้องขออนุญาตนะครับนี่ครับ ปอกแล้วก็ไปลวกนะครับ ลวกโดนบ่นี่แม่
สมควรก็เอาคืน
อืมสมควรขึ้นนะครับ อาหารอีสานพื้นบ้านนะครับพี่น้อง กินว่าตะปูตะปู
แกงโดนบ่ได้ก็มันเปื่อยมัน
นะ
แกงบ่แซ่บ
ถ้าเจ้าเสียน แกงตะปูตะปูนะครับอันอีดอกเนี่ยมีเจ้าพ่อเจ้าเมีย เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานนะครับแซ่บนะครับ เลี้ยงเส้นน้ำใหม่ใส่ เห็ดเพาะนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยดึงหูบอกนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮา วันนี้เพิ่นก็ พอแล้วก็ฟันในซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับเรียกว่าหลายตัวเลขตัวเดียวข้างเดียวนะครับ เป็นเลขอัน เพิ่นฝันเกี่ยวกับหลานเพิ่นนะครับเพิ่นบวชอยู่เดียวนี้นะครับ เพิ่นบวชอยู่ แล้วก็ ท่านได้สึกนะครับแต่ว่าในฝันเนี่ยฝันว่าสึกแล้ว มาเข้าบ้านแม่บูนะครับบ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่ง มาเลือกก็ตั้งให้ สี่แปดแปดสี่นะครับตามหลักแล้วเนาะ แต่ว่าสามตัวเนี่ยมาเลยให้แปดสี่แปดนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าซื้อเปรมเปรมกับเป็นแปดว่าซั่นพอไส้ว่านะครับ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหามีโชคมีชัยกัน สำหรับแนวทางของ ของพอไส้นะครับในงวดนี้นะครับโอ้พอดีเจ้าตัวเพิ่นมาเลยลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับ นี่นี่นี่พอกำลังมาพอดี เด้อพอเราเป็นผู้ฝัน
บ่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 ดอก
อืมพอฝันมาได้ว่า ฝันว่าให้หลานบวชเด้อหลานนั่นหยังก็
ฝันว่านี่ล่ะ ว่าซุ่มพุ่นบวชที่เขาเฮียนนี่ซั่นเด้ เขาเฮียนหลังนี่เฮียนยายบูนี่หลานเพิ่น
อืม
ว่านี่มันมันคนหลายหลายนี่
มันหลานพญาซ่าได้หลานแม่ยายบูเด้
หลานแม่ยายบู
อืมอืม
เราออกจากเฮียนเฮาแล้วไปนี่ล่างเขาหัน
อืม
บ้าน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 เลขที่มัน สี่แปด มันออกจากนี่ไปมันสิไปอยู่หั่นล่ะ
อืม
บ้านเลขที่ยี่สิบห้ามันก็สิไปอยู่หั่นล่ะ
ครับเพราะว่างวดก่อนนี่ แม่พันธุ์ มีคนฝันเกี่ยวบ้านเลขที่แม่
นี่ล่ะเอาคือเอา
แม่ทันเนาะก็เลยมาถือเลขเนาะแม่เนาะถือเลขสี่แปด
คือเสือนี่
บาดนี้ไปเฮียนหลังนั้นต่อแม่สิออกเฮียนหลังนั้นต่อบ่เนาะเนาะ
สี่
สี่แปดนะครับเพราะ
สี่แปด
เพราะว่างวดก่อนฝันเกี่ยวเฮียนหลังนี้คือกัน ฝันเฮียนหลังนี้ไปบ้านแม่
เดี๋ยวบู
ทัน ก็ออกสี่สองเนาะแม่
เอา
บ้านนี้มาออกจากเฮียนหลังนี้ไปบ้านเฮียนหลังนั้นอีก ก็สิบอกสี่แปดนี่บ่ เออนะครับแปลกประหลาดอยู่เด้ผมว่านะครับ เอานะครับงวดนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพอเราฝันดี ฝันว่าหลานแม่บูนะครับที่เป็นพระ มาเข้าเฮียนเพิ่นนะครับแต่ในฝันบ่ได้เป็นพระเด้อครับโยม เพิ่นชื่อเปรม พอเราว่าออกจากบ้านหลังนี้นะบ้าน บ้านหลังเลขที่หลังนี้นี่คือยี่สิบห้านะครับหมู่หนึ่งแต่ว่าคนหลายหลายพากันลังไปเฮียนแม่บูนะครับ เพิ่นว่านะครับคนหลายๆเป็นแต่ว่า มี โยมชื่อเปรมที่เป็นพระเนี่ยนะครับ ในฝันในชีวิตจริงยังเป็นพระอยู่นะครับ เพิ่นเข้าไปบ้านแม่บูนะครับเพิ่นว่าบ้านเลขที่สี่แปดหมู่หนึ่งพอไส้มักตัวนี้นะครับ เอานะครับให้โชคให้มันกันสำหรับแนวทางของพอไส้นะครับ ในงวดนี้ ผู้ใดมักก็จัดนะครับเด้อเด็กตัวเดียวหางเดียวนะครับ งวดก่อนแม่ก็เล่าก็ฝันนี่แหละพี่น้อง ฝันว่า คนอยู่เฮียนเพิ่นหลายหลายไปบ้านแม่ ทันนะครับ บ้านแม่ทันบ้านเลขที่ สี่สิบสองนะครับก็ออกนะครับในงวดนั้นนะครับ คือแม่ แม่ทิมเป็นผู้ฝันนะครับเมื่อเราสู่แม่พันฟังงวดนี้พอไส้ฝัน ว่าเฮียนเพิ่นหลายคือกันนะครับ ไปเฮียนแม่บูลักษณะเดียวกันเลยนะครับ กับว่าเนี่ยอาจเป็นไปได้นะครับ อาจจะ โชคไปเฮียนหลังนั้นคือกันคือกับเฮียนแม่ทันนะครับ เอาลองติดตามกันครับหามีโชคมีชัยกัน ในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับ